ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube นภาพรไหมสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะ งานเข้าใหม่ งานสามตะกอทอมือคัดเกรดพรีเมียมนะคะ พี่ๆค่ะ ผ้าหนาทอแน่นอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะผืนนี้เป็นเชิงบนล่างนะคะ ตัวท้องผ้าจะออกเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ พี่ๆค่ะสวยงามมาก ผ้านุ่มลื่นพลิ้วขนาดผ้า1คูณ2เมตรนะคะ พี่ๆค่ะสวยมากผ้าหนาทนแน่นบอกเลยสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ พี่ๆค่ะกด1แจ้งรับได้นะคะ ในราคา 2,100 บาททับ1ค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่2นะคะพี่ๆค่ะงานขาวดำนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าดำสนิทนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าดำสนิทเป็นงานสามตะกอทอมือยกดอกขออภัยค่ะงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1คูณ2เมตรนะคะอมน้ำยาเคลือบเงาเย็บเก็บริมให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะตัวท้องผ้าจะเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรล้อมโคมนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าดำสนิทสวยงามมากสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบงานขาวดำนะคะพี่ๆกด2แจ้งรับมาได้เลยนะคะ 2,100 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่3นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานไหมแท้ทอมือ 100% ของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นเชิงบนล่างนะคะสีเขาจะเป็นสีคลาสสิกนะพี่ๆค่ะสีคลาสสิกสวยงามมากเชิงบนล่างด้านบนเป็นเชิงบายสีแล้วก็มาช้างนะคะพี่ๆค่ะตัวท้องผ้าจะเป็นลายร้อยดาวนะคะพี่ๆค่ะสวยมากผืนนี้เชียร์เลยสีคลาสสิกสีผู้ดีมากๆค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยพี่ๆท่านใดสนใจนะคะกด3แจ้งรับได้เลยนะคะในราคา 2,100 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้ผืนที่4นะคะพี่ๆค่ะเป็นเรายังอยู่ในงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายโบราณด้วยนะคะท้องผ้าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะคะพี่ๆค่ะสีน้ำเงินเข้มๆเป็นงานสามตะกอทอมือขนาดผ้า1คูณ2เมตรนะคะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าเป็นลายประตูวังนะคะพี่ๆค่ะลายประตูวังโบราณผ้าหนาๆทอนแน่นๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กด4แจ้งรับมาได้เลยนะคะในราคา 2,100 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายโบราณประยุกต์นะคะลายโบราณประยุกต์เป็นเชิงบนล่าง